สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็พามา ให้ชมเด็กๆรออายุปีหน้ากันนะครับผม นี่แค่กรงสองกรงนะครับผม ยังข้างหลังยัง ข้างบ้านอีก ประมาณ200แล้วนะครับ สำหรับลูกนก นี่ก็จะเป็นอาหารที่ผมให้กินนะครับผม สอบละ540 บาทนะครับผม เดือนละ6กระสอบ ผมให้กินอยู่เดือนละ6กระสอบนะครับ ให้ดูเด็กๆกินอาหารกันนะครับ มีบางคนจะขอแบ่งตัวละ500ผมก็ไม่รู้จะแบ่งให้ยังไงนะครับผมเพราะของผมเป็นสายเลือดที่คัดมาแล้วนะครับผมก็ อาหารพี่คิดดูว่าขนาดอาหารก็ กระสอบละ600 500-600แล้วนะครับ เดือนหนึ่งก็6กระสอบ ไม่รวมอาหารพวก นกต่อไม่รวมอาหารพวก นกที่ ฝึกแล้วนะครับ พวกที่โตๆแล้วผมจะให้กินเป็นดอกหญ้านะครับ สำหรับคนที่อยากจะแบ่งผมแนะนำให้เอา นกพึ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมเพราะราคามันจะ ไม่แพงนะครับผม สองกรงนี้เด็ดๆนะครับ ใส่3 วันใส่ครั้งนะครับผม3 วัน กินกันหมดนะครับ นี่ก็เริ่มมีเสียงมีไล่คูไล่ตีกันแล้วนะครับ ดูแย่งกินกันนะครับ ผมจะไม่ค่อยเน้นให้เข้าเปลือกนะครับ เพราะเข้าเปลือกมันจะเป็นโรคง่ายนะครับ จะเป็นสิวเป็นอะไรพวกนี้เป็นง่ายครับ ผมก็เน้นให้กินอาหาร แบบนี้นะครับ นกแข็งแรงดีนะครับ ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมาก แต่เมื่อตอน อายุประมาณสักเดือน ผมจะให้กินอาหารหมูนุ่มนะครับ แต่ถ้าพวกนี้ให้กินอาหารหมูนุ่มก็ไม่ค่อยไหวนะ กระสอบละเกือบพัน พวกนี้กิน ใส่แบบนี้เต็มเต็มแบบนี้2 วัน 3 วันหมดนะครับ ถ้าใครอยากได้ถูกๆผมแนะนำเอาเป็นคู่ไปแล้วก็ แบบนกพึ่งขึ้นแบบอะไรแบบนี้มันจะถูกกว่านะครับ พอผมใส่กรงแล้ว ราคามันก็จะอัพขึ้นไปอีกนะครับ ผมถ้าใครสนใจแบบลูกนกก็สกิดมาได้นะครับผม กำลังขึ้นฤดูกาลใหม่ปีหน้าพวกนี้เล่นได้ที่เป็นตัวผู้นะครับเล่นได้ทุกตัวเลย ชุดนี้รับประกันเลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับผม ดูตัวนี้รอๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเจ้าน้ำซับนะครับ ผู้แน่นอนครับตัวนี้กล้าการันตี ขอเก็บไว้นะครับตัวนี้ <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผม